สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะเริ่มต้นใน step ที่สองนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะสร้างไฟล์นะครับ ที่ใช้สำหรับการเก็บ source code ได้ทั้ง .js แล้วก็ .html ในที่นี้จะสร้างในลักษณะของหน้าเว็บ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ และจะทำการดาวน์โหลด ซี ดี เอ็น นะครับ ลงมาที่ตัว test หนึ่ง dot html นะครับ ท่านสามารถสร้างไฟล์นะครับ และเลือก new file นะครับ แล้วก็ save นะครับให้เป็น test หนึ่งนะครับ .html นะครับ เพื่อที่จะให้โครงสร้างของไฟล์นั้นเป็นตัว เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เมื่อคลิปที่ผ่านมานี้เป็นรูปแบบของการสร้าง .js ซึ่งก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ step ต่อไปเราจะรันบนหน้าเว็บ เราก็จะสร้างเป็น .html นะครับ จากนั้นทำการ save ในตอนนี้ครับเราก็จะเขียน เอช ที เอ็ม แอล ร่วมกับตัว jQuery นะครับ รูปแบบก็จะเป็นดังนี้ครับผมเขียนคำสั่งของ เอช ที เอ็ม แอล ไป สาม คำสั่งนะครับ คำสั่งแรกก็จะเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เอช ที เอ็ม แอล ก็จะเป็นคำสั่งลักษณะแบบนี้นะครับ โดยที่จะมีในบรรทัดที่ หนึ่ง ก็จะเป็นรูปแบบของแท็กเปิด บรรทัดที่ หก ก็จะเป็นรูปแบบของแท็กปิดนะครับ ซึ่ง เอช ที เอ็ม แอล นะครับคำสั่งนี้ก็หมายถึงเอกสารหรือว่าไฟล์ตัวนี้จะเป็นไฟล์ที่เป็นเอกสารของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เอช ที เอ็ม แอล ก็สามารถที่จะเรียกได้ทั้งคำสั่ง เอช ที เอ็ม แอล แท็กคำสั่ง แท็ก เอช ที เอ็ม แอล เอกสาร เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ความหมายก็คือความหมายเดียวกันก็คือเป็นคำสั่งเฉพาะของ เอช ที เอ็ม แอล ต่อนั้นครับคำสั่งที่ สอง ก็จะเป็นส่วนของ head นะครับคำสั่ง head และคำสั่งที่ สาม ก็เป็นคำสั่งของ เอช ที เอ็ม แอล ก็คือ body นะครับ เอช ที เอ็ม แอล จะแบ่งเอกสารออกเป็น สอง ส่วนก็คือ head กับ body head ก็ใช้สำหรับการโหลด library ต่างๆ เข้ามานะครับ body ก็จะเป็นตัวที่แสดงผลออกไปยังหน้าเว็บเพจผมจะทำการโหลดสคริปต์นะครับ หรือว่าโหลด library มาจากนะครับ ซี ดี เอ็น ก็คือแหล่งที่เก็บ library ออนไลน์นะครับ ก็คือ https semicolon slash slash ajax google api dot com นะครับ ซึ่ง ซี ดี เอ็น ก็สามารถที่จะมีได้หลาย path ตามความต้องการของเรานะครับ แต่ในที่นี้ผมจะเลือกดาวน์โหลดเฉพาะตัว jQuery นะครับ ให้มันลงอยู่ที่ไฟล์ test ศูนย์หนึ่ง ของเรา นะครับตอนนี้โครงสร้างของโปรแกรมของเราก็มีคำสั่งที่ สี่ เพิ่มขึ้นมาก็คือเขียนไว้ในส่วนของ head นะครับ ถ้าเขียนในลักษณะนี้ก็ ความหมายก็คือจะอยู่ในระหว่างคำสั่งนะครับ เป็นการเพิ่มขีดความสามารถของคำสั่งของ เอช ที เอ็ม แอล ได้นะครับ โดยการเพิ่มแท็กเข้าไป ในที่นี้ก็จะเป็นการโหลด library ครับ ตัวสีฟ้าอ่อนนี้ก็คือ property หรือว่าเป็นคุณสมบัติของคำสั่งแต่ละคำสั่งก็จะมี property แต่ละตัวเพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งเราจะโหลดเอา library ที่ชื่อว่า jquery dot min dot js นะครับ แล้วเราสามารถที่จะดึงเอาคำสั่ง หรือว่า method ต่างๆ ที่อยู่ใน library ตัวนี้เพื่อที่จะรันตัว jQuery ได้นั่นเอง นะครับ สเต็ปที่ สอง ของเราครับ เราสร้างโครงสร้าง เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมานะครับ สร้างในส่วนของ head ทำการโหลด library เข้ามานะครับ เป็น jQuery library ในบรรทัดที่ สาม นี้นะครับ สามารถที่จะฝึกเขียนตามนะครับ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มไปทำความรู้จักกับการเขียนตัว jQuery นะครับ ว่ามีรูปแบบยังไงบ้าง แต่ละคำสั่งนั้นมีความหมายยังไงสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ